คาเล้ารึเปล่านะศึกสัตว์ปีกนกแดงปะทะนกสาลิกา พี่บอกเลยนะคืนนี้มันแบบดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนครับเพราะเกมที่แล้วเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยเสมอกันไปแบบสุดมันเลยนะสามต่อสามนะครับลิเวอร์พูลนี่เกือบไม่รอดเหมือนกันนะเพราะเกมในวันนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ย pressing เนี่ยยังดุเลยฮะเล่นแบบไม่กลัวไม่เกรงลิเวอร์พูลเลยในวันนั้นน่ะลิเวอร์พูลเกือบเอาตัวไม่รอดด้วยนะครับผมแต่ว่าเกมวันนี้เล่นในเล้าแอนฟิลด์นะครับโอเคเล่นในบ้านได้เปรียบเสียงเชียร์นู่นนี่นั่นแต่นิวคาสเซิลเขามาไม่กลัวนะบอกไว้ก่อนนะเขามาไม่กลัวเหมือนกันเพราะเกมที่แล้วเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาก็ไม่ได้กลัวลิเวอร์พูลนะครับแล้วการ pressing ที่เป็นจุดขายของลิเวอร์พูลเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยก็ pressing ก็เป็นจุดขายเขาเช่นกันครับเขาก็ pressing ได้ไม่เป็นรองเลยด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นเกมเนี้ยมันแน่ๆครับและมันจะเป็นการวัดกันด้วยว่าเกม pressing ตรงกลางเนี่ยใครมันจะแจ๋วกว่ากันของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซโบสไลแม็กอลิสเตอร์กาเฟนแบกปะทะวัดตึงกับบูโน่กิมาไรซานโดโตนารีและก็โจวิลล็อกครับผมว่าเกมเกมนี้มันวัดก็ตรงกลางครับกลางใครแข็งกว่ากันกลางใครแน่นกว่ากันกลางใคร press ดุกว่ากันทีมนั้นจะชนะครับบวกกับตัวทีเด็ดเนี่ยวัดตึงกันเลยฮะตัวเปี้ยตัวคมเนี่ยของทั้งคู่นะครับว่าเป็นโมเมดซาร่าของลิเวอร์พูลวัดตึงวัดคมกับอเล็กซานเดอร์อีซักครับเนี่ยแหละฮะมันไว้กับตรงนี้ครับตรงกลางกับหน้าที่เฉียบคมเป็นตัวชูโรงของทั้งสองทีมครับฉะนั้นคืนนี้นะพี่บอกเลยนะจานเฮ้ยคืนนี้จานมันออกผลยังไงอ่ะพี่บอกเลยนะพี่ให้หน้าเดียวไม่ได้เลยนะอันนี้พี่ต้องขออนุญาตให้สามหน้านะครับเพราะว่ามันแพ้ชนะเสมอได้หมดเลยเพราะว่าจากเกมที่แล้วเนี่ยพี่อิงสถิติคือลิเวอร์พูลเกือบไม่รอดนะครับแล้วก็เสมอไป สามสาม นะเกมนี้เล่นในบ้านซึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่าจะง่ายนะครับในการเจอนิวคาสเซิลเพราะนิวคาสเซิลเองเนี่ยโอเคลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการที่ทำแต้มฉีกหนีอาร์เซนอลถูกปะต้องการสามคะแนนส่วนนิวคาสเซิลเขาก็ต้องการสามคะแนนเหมือนกันเพราะถ้าเขาชนะในเกมวันนี้เขาจะขึ้นในพื้นที่ top four ทันทีครับเขาก็ต้องการสามแต้มเหมือนกันครับเพราะเกมเมื่อคืนนะฮะเชลซีเนี่ยชนะนักบุญไปนะครับนักแจกเนี่ยแจกให้สี่เม็ดเลยนะฮะแพ้ไปนะครับแล้วเชลซีได้สามคะแนนขึ้นไปอันดับสี่แซงซิตี้ถูกปะแต่ถ้าวันนี้นิวคาสเซิลชนะลิเวอร์พูลได้เขาจะมีสี่สิบเจ็ดแต้มขึ้นไปแซงเชลซีที่มีสี่สิบหกแต้มขึ้นไปอยู่อันดับสี่ทันทีครับฉะนั้นนะครับอย่าไปคิดนะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเขาจะไปยันเสมอเองเขาจะไปอุดหรือว่าเขาจะไปเพื่อเอาแค่หนึ่งคะแนนไม่ใช่นะเขาจะไปเอาสามแต้มเนี่ยที่รังแอนฟิลด์ที่เร้าแอนฟิลด์ของเองเนี่ยสามคะแนนเลยฉะนั้นลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเนี่ยต่างคนต่างอยากได้สามคะแนนก็ไปวัดตึงกันครับกันที่ตรงกลางครับว่าใคร press ดุ press หนักกว่ากันแล้วก็ไปวัดกันที่ตัวทีเด็ดของแต่ละทีมว่าเป็นลิเวอร์พูลที่มีโมเมดซาร่าส่วนนิวคาสเซิลมีอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับใครดีกว่าใครเจ๋งกว่าก็เอาไปครับสามแต้มครับในเกมนี้ส่วนพี่นะจารย์ปีศาจแดงนะแล้วก็เด็กผีทั้งหลายเนี่ยก็จะจับตาดูพวกเองนะครับคอยให้แรงใจอยู่ห่างๆเหมือนเดิมนั่นแหละแต่พวกพี่เองอาจจะต้องโฟกัสทีมพี่เป็นหลักก่อนแหละนะครับเพราะทีมพี่เตะตีสองครึ่งถูกป่ะส่วนเองเนี่ยเตะคู่สุดท้ายตีสาม สิบห้า ซึ่งเวลามันก็ห่างกันประมาณ สี่สิบห้านาที ซึ่งแน่นอนพี่เตะก่อน แต่ว่าโอเค เดี๋ยวพี่อาจจะฉลับมาดูบ้างนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นยังไงอ่าฉะนั้นเกมคืนนี้พี่รับประกันไม่ได้เลยนะครับว่าใครจะชนะมันออกได้ทั้งสามหน้าเลย มันพูดยากมากๆเลยว่าใครจะชนะนะครับผมเพราะว่าต่างคนต่างได้สามคะแนนเหมือนกันถูกไหมแต่พี่รับประกันได้อย่างหนึ่งเนี่ยเกมเนี้ยมันแน่นอนครับแล้วเจอกันคืนนี้ครับทุกคนจัดไป
เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีด ได้แล้ววันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ